Yo, that's creepy.
Okay.
It's Halloween.
No.
And I'm here to tell you to subscribe. You don't subscribe and I will come after you.
คลิปนี้นาจะพูดเกี่ยวกับการไปเจอลูกค้าไปดูบ้านลูกค้าครั้งแรกนะคะ แต่ว่านาทำงานหกหลังนะคะ วันนี้นาอยากให้เพื่อนๆดูคลิปของนาให้มันจบคลิปนะคะ เพราะว่านาจะพูดนิดหน่อยในการทำงานในบ้านแต่ละหลังนะคะ เพราะนาไม่สามารถพูดให้จบได้ในบ้านหลังเดียวนะคะ นาทำงานกับลูกๆหกหลัง ฉะนั้นนาจะทยอยพูดเวลานาทำงานดูในบ้านแต่ละหลังนะคะดูให้มันจบนะคะ ม่อน คือมันตกใจ พวก กูไปเซ็ตข้างล่างเลยลูก จัดห้องนอนเปิดลูกคนน้ำเด้อ คลิปนี้นาจะพูดเกี่ยวกับการไปเจอลูกค้าไปดูบ้านลูกค้าครั้งแรกนะคะ แต่ว่านาทำงานหกหลังนะคะ วันนี้ นาอยากให้เพื่อนๆดูคลิปของนาให้มันจบคลิปนะคะ เพราะว่านาจะพูดนิดหน่อยในการทำงานในบ้านแต่ละหลังนะคะ เพราะนาไม่สามารถพูดให้จบได้ในบ้านหลังเดียวนะคะ นาทำงานกับลูกๆหกหลัง ฉะนั้นนาจะทยอยพูดเวลานาทำงาน ให้ดูในบ้านแต่ละหลังนะคะ ดูให้มันจบนะคะ ถึงบ้านหลังที่สองแล้วนะคะ ผู้ไป เฮ็ดหน้าผี สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Na Family in New Zealand นะคะ วันนี้นาอยากมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการคุยงานกับลูกค้านะคะ เวลาที่เราจะไปดูบ้านลูกค้าครั้งแรกอะค่ะว่านามีวิธีการยังไงนะคะสำหรับมือใหม่นะคะที่ อยากทำงานความสะอาดแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้จะ คุยกับลูกค้ายังไงนาอยากมาเป็นไอเดียหรือแนวคิดหรือแบ่งปันให้เพื่อนๆน้องๆนะการที่เราเข้าไปดูบ้านลูกค้าครั้งแรกเนี่ย คือสิ่งแรกที่เราต้องหัดเป็นคนช่างสังเกตด้วยนะคะ เวลาเข้าไปดูบ้านลูกค้านะคะ เพราะอะไร คือนาจะสังเกตว่าลูกค้าเป็นครอบครัวแบบไหนเขาอยู่กันพ่อแม่ลูกหรือว่าเขาอยู่กันเป็น flatmate หมายถึงเป็นวัยรุ่นที่เขาก็อยู่กันหลายๆคนนะคะ คือการสังเกตของนาคือว่าถ้าเกิดว่าเขาอยู่กันหลายๆคนเนี่ย บ้านเวลาเราไป clean เนี่ยมันจะสกปรกมาก ฉะนั้นมันจึงจำเป็นสำหรับเราเวลาเราเข้าไปดูบ้านลูกค้าคือให้เราสังเกตว่าเขาอยู่กันกี่คนนะคะ เราก็ไม่ไปถามลูกค้านะคะ ว่าเขาอยู่กันกี่คนนาจะไม่ถามลูกค้าว่าเขาอยู่กันยังไงนะคะ อยู่กันกี่คนนาจะไม่ถามแต่นาจะสังเกตเอาว่าบ้านเขาอยู่กันกี่คนแล้ว เขาอยู่กันเป็นลักษณะครอบครัวลูกโตหรือลูกเล็ก หรือว่าเป็นเฉพาะสามีภรรยา ฉะนั้นการทำงานของเราจำนวนชั่วโมงที่เราจะทำบ้านหลังนี้เราต้อง กะเอาเองอะค่ะว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ แต่สิ่งแรกพอเราไปเจอลูกค้าแล้วใช่ไหมคะ เราเดินเข้าบ้านลูกค้าหลังจากเราได้ที่อยู่แล้วเนี่ย เราเดินเข้าบ้านลูกค้า พอเราไปเจอลูกค้า สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราเป็นคนไทยนะคะ คนไทยเขาก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสใช่ไหมคะ เพราะเราเป็นสยามเมืองยิ้มเราก็ต้องยิ้มทักทายลูกค้าค่ะ แล้วก็ คือเป็นการสนทนา ปกติอะค่ะ ลูกค้าเราก็บอกให้ลูกค้าให้เขาพาดูบ้านนะคะ ดูห้องดู show me around please นาจะพูดแบบนี้นะคะ ลูกค้าเขาก็จะโชว์ว่าเขามีห้องนอนกี่ห้อง ห้องน้ำกี่ห้อง แล้วก็ห้องทำครัวพวกเนี้ย ให้เขาโชว์รอบบ้านนะคะ แต่ว่าในการโชว์รอบบ้านเราก็ต้องดูด้วยตามขอบหน้าต่างนะคะ ตาม พวกหัวเตียงแบบนี้ หรือไม่ก็ตาม หน้าต่างแบบนี้นะคะ อย่างพวกนี้นะคะ คืออันนี้ด้วยนะคะ คือเราต้องดูว่าฝุ่นบ้านเขาเยอะไหม ฉะนั้น การดูการสังเกตการคุยกับลูกค้าเนี่ย เราต้องดูแล้วก็สังเกตพื้นที่ต่างๆนะคะ ถ้าฝุ่นมันเยอะครั้งแรกเนี่ย หลังจากเขาโชว์บ้านเรา รอบบ้านแล้วใช่ไหมคะ เราก็บอกเขาไปเลยว่าครั้งแรกเนี่ยบ้านเขาอาจจะได้ทำ big clean ก่อนนะ เพราะว่าฝุ่นมันเยอะ หลังจากนั้นเราถึงจะ clean ให้เขาเป็นรายอาทิตย์หรือราย2อาทิตย์ก็แล้วแต่ลูกค้าว่าเขาอยาก clean แบบไหนนะคะ ถึงบ้านหลังที่3แล้วนะคะ พอเราเช็คพื้นที่บ้านเขาแล้วใช่ไหมคะ ตามหน้าต่างตาม skirt ว่ามันมีฝุ่นไหมตามโต๊ะพวกนี้นะคะ ว่าฝุ่นบ้านเขาอ่ะเกาะเยอะหรือเปล่า เพราะฝุ่นเล็กๆ มันจะเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ตามโคมไฟพวกนี้เวลาเราดูบ้านเนี่ยเราต้องเอามือเราแตะแบบนี้ด้วยนะคะ เราจะได้รู้ว่าฝุ่นมันหนามากน้อยแค่ไหนนะคะ ลูกค้าเขาก็จะดูวิธีการดูบ้านของเราด้วยนะ ส่วนพอมาถึงห้องครัวใช่ไหมคะ ห้องครัวเราก็อธิบายกับลูกค้าไปเลยว่าเราคลีนรอบนอกทั้งหมด รอบนอกพวกนี้นะคะ ก็คือ พวกเตาแก๊สพวกนี้เราก็คลีน แล้วก็ พวกฝาตู้ที่เปิดปิดทั้งด้านนอกด้านในเราจะเช็ดให้เขาแล้วก็บอกเขาไปเลยค่ะว่าเราเช็ดครัวด้านนอก แต่ว่า เตาอบเนี่ยเราไม่ได้คลีนให้นะ แต่ว่าอันที่เราคลีนข้างในให้จะเป็น ไมโครเวฟอะค่ะอาจจะคลีนไมโครเวฟให้ลูกค้าด้วยนะคะ เตาแก๊สเราก็คือทั้งหมดที่ส่วนนอกนี้คือเราคลีนให้ลูกค้าหมด เราก็อธิบายให้เขาฟังว่าเราคลีนแบบนี้ แต่ว่าอีกอันนึงที่สำคัญเวลาเราไปดูบ้านลูกค้าครั้งแรกนะคะ อย่าแต่งตัวสวยไปนะคะ ก็คืออย่าแต่งหน้าไปค่ะ อย่าใส่หมวกเหมือนนานะคะ ก็คือไปเปิดหน้าไปค่ะ แล้วก็ ชุดที่ใส่ไปในครั้งแรกเลยเพราะสำหรับน้องๆเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยไปดูบ้านลูกค้าหรือยังไม่มีประสบการณ์นะคะ ในประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับนาเนี่ย นาว่าใส่กางเกงเลกกิ้งเสื้อยืดสีดำมันจะดีกว่าค่ะ เอาไว้ให้เราได้งานเยอะๆ เรามีลูกค้าเข้ามาเยอะๆ แล้วเราค่อยแต่งเสื้อยืดเหมือนนากางเกงแบบนี้ก็ได้ค่ะ เขาไม่ได้มาว่าเราหรอกค่ะ ลูกค้าที่นาทำอยู่ตอนเนี้ยเป็นลูกค้าระยะยาวทั้งหมดแล้ว ฉะนั้นการใส่หมวกการแต่งตัวของนาลูกค้าเขาจะไม่ได้มาจ้องดูนาหรือจับผิดนานะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ถึงเขาอยู่บ้านเพราะเขาเจอนา มันก็เป็นความคุ้นเคยกันแล้วค่ะ เพราะเราอยู่กับเขามานานมากแล้ว ฉะนั้นการแต่งตัวหลังจากเราเข้ามาอยู่ในงานนี้แล้วในธุรกิจทำความสะอาดแล้ว แต่งคือไม่ได้แต่งหน้ามาทำงานนะคะ ก็มาหน้าสดอะค่ะ แต่ว่าใส่เสื้อสีอะไรก็ได้นะคะ เขาไม่ได้ห้ามค่ะ หลังที่สี่แล้วนะคะ ส่วนพวกถ้วยที่นาเคยเล่าให้ฟังว่าพวกถ้วยพวกหม้อที่เขากินแล้วอย่าทิ้งไว้ให้เราล้าง อันนี้เราอย่าเพิ่งคุยกับลูกค้านะคะ ในการไปรับงานครั้งแรกเลยเนี่ย เรายังไม่รู้เลย เราไปดูบ้านลูกค้าเนี่ย เขาจะพอใจกับราคาที่เราเสนอไปไหม ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นอย่างผ้าอย่าทิ้งบนพื้น แล้วก็อย่าทิ้งถ้วยทิ้งหม้อไว้ให้เราล้าง เราอย่าเพิ่งคุยกับลูกค้าเรื่องนี้นะคะ ในงานไปดูงานครั้งแรก เพราะว่าเราต้องรอให้เราได้งานก่อน แล้วเราเข้ามาคลีนบ้านลูกค้าก่อน แล้วก็เราค่อยมาสังเกตพฤติกรรมลูกค้าค่ะว่าเขาจะทิ้งของไว้ให้เราล้างหรือเปล่า ถ้ามันเกิดขึ้นครั้งที่หนึ่งผ่านไปก่อนค่ะ ครั้งที่สองก็ยังผ่านไปอยู่นะคะ ส่วนครั้งที่สามที่สี่แล้วเนี่ยนาถึงจะเริ่มบอกนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะ งานของเราครั้งแรกเนี่ยลูกค้าก็ยังไม่เห็นฝีมือของเราเลย ฉะนั้นเราอย่าเพิ่งบอกว่าเราทำอะไรมั่งไม่ทำอะไรมั่งในสิ่งเล็กๆน้อยๆค่ะ เพราะว่าบ้านบางหลังเนี่ยเขาจะทิ้งของไว้ให้เรา แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้เลยแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า ขอให้เราได้งานบ้านหลังนั้นก่อน แล้วก็มาคลีนให้เขาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาสังเกตพฤติกรรมของลูกค้าว่าเขาจะเก็บบ้านให้เรียบร้อยให้เรามาคลีนเฉพาะเบสิกหรือเปล่านะคะ อย่าเพิ่งไปคุยกับเขาเยอะนะคะ หลังที่ห้าแล้วนะคะ หลังที่ห้า พอหลังจากเรา คุยกับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ก็จะมาถึงเวลาที่เราจะบอกว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นวิธีการของนานะคะ นาหลังจากนาสังเกตแล้วว่าเขาอยู่กันกี่คนเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นลูกเล็กอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่กันหลายคนเราก็จะทำงานมากขึ้นใช่ไหมคะ เพราะบ้านมันก็จะสกปรกกว่าจะเป็นรายอาทิตย์หรือ2อาทิตย์เข้ามาครั้งหนึ่งแบบเนี้ยบ้านมันก็จะสกปรกเยอะ ฉะนั้น นาจะไม่บอกราคาลูกค้าไปเลย เพราะว่านาก็จะกลับไปคิดก่อนนะคะ ว่านาจะคิดราคาเขาเท่าไหร่ราคา Big Clean แล้วก็หลังจากนั้นเป็นราคารายอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ แต่ว่าตอนที่เราคุยกับลูกค้าเนี่ยเราแอบถามเขาบ้างก็ได้ค่ะว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาให้ใคร clean แล้วเขา clean ราคาเท่าไหร่ ฉะนั้นนาจะถามลูกค้าแบบนี้ค่ะว่าเขาจ่ายอยู่เท่าไหร่ แล้วก็นาค่อยมาคิดของนาอีกต่างหากนะคะ กลับไปที่บ้านแล้วค่อยส่งข้อความคุยกับลูกค้า แต่นาก็จะบอกลูกค้าไปว่า เดี๋ยวฉันขอคิดดูก่อน ขอคิดดูก่อน แล้วก็ราคาคงไม่ได้กับที่เธอเสนอมาหรือยังไง เดี๋ยวขอเวลากลับไปคิดแล้วดูตารางงานก่อนนะ เดี๋ยวนาจะส่งข้อความมาหา ลูกค้าอีกนะจะพูดกับเขาแบบนี้ค่ะ แต่ว่าครั้งแรกเนี่ยถ้าบ้านสกปรกนะก็จะบอกกับลูกค้าไปเลยว่าบ้านเธอมันฝุ่นเยอะมากแล้วทุกอย่างอ่ะคือต้องทำ Big Clean ก่อน ราคา Big Clean มันจะสูงนะนะก็จะพูดกับลูกค้าแบบนี้ เดี๋ยวขอนาข้อความมาให้รายละเอียดมาให้ทีหลัง ลูกค้าเขาก็จะเข้าใจเขาก็จะถามเราว่าแล้วเราว่างวันไหนก็ถามแบบเนี้ยนาจะไม่ตอบลูกค้าทันทีว่านาว่างวันไหนนาจะตอบลูกค้าไปว่านาขอไปดูตารางงานก่อนเดี๋ยวนาจะส่งข้อความมาพร้อมกับรายละเอียดว่าราคาเท่าไหร่ แล้วนาทำได้วันไหน แล้วเขา happy กับราคาที่นาเสนอมาหรือเปล่าแบบนี้ค่ะ หลังที่6หลังสุดท้ายของวันนะคะ ค่ะวิธีการของนาคือนาจะสังเกตลูกค้านะคะ สังเกตว่าบ้านลูกค้าเขาอยู่เป็นครอบครัวเล็กหรือครอบครัวใหญ่แล้วเราจะใช้เวลานานแค่ไหนนะคะ แล้วก็เวลาเราไปคุยกับลูกค้าสิ่งสำคัญที่นาจะบอกลูกค้าตั้งแต่ตอนแรกก็คือนาไม่ clean oven นะคะ เพราะมันใช้เวลา แต่อย่างอื่นรายละเอียดอย่างอื่นนาจะยังไม่บอกเขานะคะ เพราะว่างานครั้งแรกเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเราไปดูบ้านเขาก็จริง แต่เขาจะให้เราไป clean หรือเปล่า เพราะว่าราคาที่เราเสนอไปเนี่ยเขา happy กับราคาของเราไหม คือเราดูบ้านลูกค้าเสร็จแล้วบ้านบางหลังนาจะกลับบ้านค่อยไปส่งข้อความมาให้เขายืนยันทางข้อความค่ะ แต่บ้านบางหลังเจ้าของบ้านเขาก็ถามเลยว่าราคาเท่าไหร่ ถ้าดูตามสถานการณ์แล้วถ้านาตอบได้ ถ้านาคำนวณตัวเลขของนาได้นาจะตอบลูกค้าไปเลยทันทีค่ะ แต่ฝรั่งบางรายเขาก็ คือมันมีคนอยู่สองแบบอะค่ะ คือขี้เหนียวกับไม่ขี้เหนียว คือเขาจะรับราคาเราได้ไหม ถ้าลูกค้าบางรายเราดูแล้วเราคุยกันน่าจะคุยกันได้เลย นาจะคุยบอกเขาไปเลยว่าบ้านของเขาราคาเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนลูกค้าบางรายเนี่ยนาต้องการเป็นลายลักษณ์อักษร นาจะส่งข้อความให้เขาทีหลัง แต่ส่วนเรื่องการจ่ายเงินอะไรแบบนี้นาจะยังไม่บอกลูกค้าตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ลูกคือเราต้องทำงานให้เขาเสร็จก่อนนะคะ แล้วเราค่อยส่ง bank account ให้เขานะคะ เราค่อยส่งให้เขาทีหลังนะคะ อยู่นิวซีแลนด์นะคะ ตั้งแต่นาทำงานมาลูกค้าเขาก็จะจ่ายนาเข้าบัญชีค่ะ คือไม่มีปัญหาการโกงแน่นอนค่ะ ไม่เขาไม่โกงเราหรอกค่ะลูกค้า ที่นี่นะคะ แต่ว่าประเทศอื่นๆก็คือนาไม่รู้นะคะว่าประเทศอื่นๆมันเป็นยังไงนะคะ แต่สำหรับนิวซีแลนด์แล้วก็ออสเตรเลียพวกนี้ที่นาเคยไปอยู่นะคะ ก็คือเขาไม่โกงเราหรอกค่ะเขาก็จะจ่ายเงินเข้าบัญชีเราหลังจากที่เราทำงานเสร็จ อาจจะไม่เข้าบัญชีภายในวันนั้นเลย วันถัดไปถึงจะเข้า บางทีก็มี late 2-3 วันก็ไม่เป็นไร ฉะนั้นเวลาการคุยงานของนานะคะ นาจะไปดูบ้านกับลูกค้าเสร็จแล้วเนี่ย นาจะกลับมาบ้านแล้วค่อยมาส่งข้อความให้ลูกค้าทีหลัง ถ้าบ้านบางหลังเขาถามนาเลยนาตอบได้นาจะตอบทันทีนะคะ แต่ส่วนมากนาจะกลับมาที่บ้านก่อน มาดูตารางงานมาคิดก่อนนะคะแล้วนาค่อยส่งข้อความไปบอกเขา คือพอนาส่งข้อความไปบอกลูกค้าแล้วราคา big clean เท่าไหร่ในข้อความนะคะ แล้วก็บอกเขาถ้าเกิดว่าเขา happy กับราคาของนา เราค่อยเริ่มคุยกันทางข้อความนะคะ ว่าเราจะไปทำได้วันไหนเดี๋ยวลูกค้าเขาจะบอกนะคะ แล้วเขาจะบอกเราว่ากุญแจเข้าไว้ไหนหรือรหัสเข้าบ้านยังไง หรืออะไรยังไงเดี๋ยว detail ตรงนั้นเราค่อยคุยกันผ่านข้อความนะคะ นาจะส่วนมากเลยนะคะ นาจะไม่ให้ราคาลูกค้า เวลานาเข้าไปบ้านเขาครั้งแรกเนี่ย นาจะไม่ให้ราคาลูกค้าเลย นาแค่ไปดูเฉยๆแล้วนากลับมาบ้าน ผ่านไปสัก2-3 ชั่วโมงนาค่อยส่งข้อความกลับมาหาลูกค้านะคะ ว่าเขารับได้กับราคาที่เราเสนอไปไหม ถ้าเกิดว่าเขารับได้เดี๋ยวก็จะบอกเราเองอะค่ะนี่แหละค่ะประสบการณ์เวลาไปดูบ้านลูกค้าครั้งแรกนาทำอยู่แบบนี้นะคะ นาอยากมาแบ่งปันหรือแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้เพื่อนๆน้องๆนะคะ ว่ามันพอจะช่วยหรือ แนะนำใครได้บ้างเผื่อใครสนใจที่จะทำงานคลีนเหมือนนานะคะ ส่วนวันนี้นากับลูกๆต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝาก
กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ
ฝากเป็นกำลังใจให้นาและลูกๆหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรวะ
Why is he running?
I don't know.
He doesn't want to be in the camera.
It's my dinner.